สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้นะครับพาทุกท่านไปเที่ยวชมบรรยากาศลานอเนกประสงค์ในพื้นที่สาธารณะ ในโครงการถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำ ลานอเนกประสงค์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับ โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ที่เห็นนี้นะครับคือป้ายโครงการนะครับ ลานอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับ เหมาะที่จะเล่นกิจกรรมนะครับ ออกกำลังกายเดินเล่นนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในเวลาตอนเย็นๆนั่นเองนะครับ ก็เรามาชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยครับ วันนี้นะครับก็พาถิงถิงนะครับมานั่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับสำหรับเด็กนะครับ มาซิ่งแว้นๆที่บริเวณลานอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับ ก็สนุกสนานกันเลยนะครับ
ชนเลย ชนเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย